วันนี้เป็นอีกวันดีๆค่ะที่ลูกๆมีความสุขมากมาย พ่อใจดีเก็บตำแยแมวมาให้กำเบลเลอร์เลยค่ะ แม่ก็เลยมาล้างให้เด็กๆกิน เมื่อกี้พี่ทองก้อนกำลังจะกิ้ง แล้วพอมีเสียงอะไรโครมครามตกใจรีบวิ่งใหญ่เลยค่ะพี่ทองก้อนของเรา ดีใจดีใจ ดีใจใช่ไหมลูกอ่ะนอนกินกันเลยเร็วๆเร็วพากันนอนกินเลยแต่ละคน เนี่ยค่ะ ตอนแรกๆจะลุมมากกว่านี้ตอนนี้เริ่มเริ่มจะเอกเขนกกันละ ส่วนสองแม่ลูกนี้ ทองทองแท่งของเรา แย่งแม่กำไรทอง ส่วนแม่ทองมา กอดไว้เลยค่ะ แม่ทองมากอด ตำแยแมวไว้เลย เอาสองอันใช่ไหมลูกหืม กินสองอันใช่ไหม ส่วนกลุ่มข้างหลังก็ไม่แพ้กันค่ะ แต่ตอนนี้ชักเริ่มแยกย้ายกันละ เริ่มเริ่มกินแยกย้ายแต่ไม่ถึงกับขนาดกิ้ง ส่วนพี่ทองซับ ทองซับกระโดดโลดเต้นอยู่คนเดียว มันอร่อยมากเลยเหรอลูกฮะ ฮะ ซับอร่อยกระโดดโลดเต้นเลยใช่ไหม กลุ่มข้างหลังก็เหมือนกันค่ะ วันนี้แม่กิ่งแยกโซน กลุ่มสี่พี่น้องอยู่ข้างหลัง มีทองสร้อยอยู่ข้างใน กินด้วยกันลูกกินด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ กินกันอย่างอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก วันนี้อยู่ข้างนอกนะอากาศดีนะข้างนอกนะ ส่วนพี่ซับสิอุ้ย พี่ซับอยู่โซนนี้คนเดียวเลยค่ะ เกือกกิ้งอย่างสบาย และแถม กอดตำแยแมวไว้เลยค่ะ กินอร่อยอร่อยมากพี่ซับ กินเอาไปกินเป็นจริงเป็นจังมากเลยค่ะ อู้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  อร่อยมากแม่ ผมได้ต้นใหญ่เลย เนี่ยค่ะ ส่วนข้างในพี่ถุงทองของเรา พี่ถุงทองกับบองโก้ ยังไม่เลิกกินทองสร้อยกินอยู่ข้างบน ข้างนอกพี่ทองสุกก็ยังไม่ยอมแพ้ คนอื่นยอมแพ้หมดแล้วค่ะ เลิกกินแล้ว ทองสุกยังไม่ยอม ยังไม่ยอมเลิก ไม่ต่างกับทองซับเลย นะลูกนะ อุ้ยกินจนเกลี้ยงเลยเหรอลูก หืม ซับกินจนเกลี้ยงเลย มันอร่อยมากเลยใช่ไหม นี่ค่ะ